อยากจะขอปาฏิหาริย์ขีดชะตาชีวิตฉันไม่ขอให้พบและได้เจอ กับบางคนคนที่รู้ใจ ขออธิษฐานต่อดวงดาวทำให้ฉันไม่ต้องอยู่เดียวดาย และทำให้เราเจอใครสักคน เมื่อมองความรักที่มันหลุดลอย ปล่อยใจดวงน้อยเฝ้าคอยความหวัง กี่คนหมื่นล้านที่เดินผ่านไป จะมีใครไหมที่ฉันเฝ้ารอ อยู่กับความเหงามานาน มันทรมาน มันอยู่บนทางแสนไกล ก่อนมันจะสายเกินไป ทุกลมหายใจ มันอยู่เพื่อรอใครสักคน อยากจะขอปาฏิหาริย์ขีดชะตาชีวิตฉันไม่ขอให้พบ
นะคะที่ มอบหลักสูตรดีๆเช่นนี้ให้กับเราอีกนะคะก็หวังว่าเราทุกคนคงนำไปใช้ประโยชน์กับตัวเองทั้งในด้าน การงานแล้วก็ในชีวิตประจำวันนะคะก็ถือว่าได้ประโยชน์ติดตัวไปสำหรับทุกคน
ในคนหนึ่งคนเหมือนที่อาจารย์บอกในช่วงเช้า คนหนึ่งคนจะมีทั้งจุดดีและจุดด้อย เพียงแต่ว่า เรามองคนอื่นเป็น เราก็จะรู้ว่าในคนหนึ่งคนเขามีจุดดีหรือข้อเด่นของเขายังไงบ้าง
ของหมายเลขหนึ่งนะคะ ตาโปน แล้วก็ มีรอยบวมใต้ตา ลักษณะก็คือ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเชื่อคนง่าย อ่อนไหว อาภัพในความรัก กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สำหรับโดยรวมแล้วพวกเราวิเคราะห์นะคะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือว่าดูจากพอดีว่าคุณ คุณปุ้มอะค่ะมาจากปากช่องด้วยพวกเราก็เลยไม่ค่อยได้สนิทสนมแล้วก็รู้จักกันมากก็เลยได้จากการวิเคราะห์แล้วก็ให้ทางคุณปุ้มอะค่ะวิเคราะห์ด้วย
เป็นนักคิดนักวางแผนนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เออโทษครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มีโลกส่วนตัวสูงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใจร้อนนะครับ อารมณ์แปรปรวนรุนแรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ไม่มีความอดทนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทนใครไม่ค่อยได้นะ แล้วว่าไง แล้วก็จินตนาการสูงนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หยิ่งครับในตัวเอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็เป็นคนเข้มแข็ง นะคะ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ ช่างฝันนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตรงกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เก้าสิบค่ะ
หมายเลขหนึ่งจะมีลักษณะที่เป็นเส้นตรงแล้วก็ส่วนส่วนปลายจะเชิดขึ้นเล็กน้อยนะคะเอ่อก็คือในเรื่องของเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นใจกว้างมัธยัสถ์ไม่ยอมแพ้ทำอะไรทำจริงไม่ทราบว่าตรงกี่เปอร์เซ็นต์คะ
เก้าสิบเหมือนกันครับ
ผู้หญิงนะครับ ลักษณะจมูกเนี่ย จมูกเล็ก เนื้อหนา ปีกจมูกกว้าง รูจมูกเล็ก ลักษณะอย่างนี้บอกว่า จะเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนที่ทันสมัย ถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบห้าค่ะ
ได้เจอ กับบางคนคนที่รู้ใจ ขออธิษฐานต่อดวงดาวทำให้ฉันไม่ต้องอยู่เดียวดาย และทำให้เราเจอใครสักคน หากในคืนนี้ฉันมองหมู่ดาว ดังคนที่เหงา ในสายลมหนาว อยากจะเจอรักที่มีอยู่จริง อยากสัมผัสรักที่ฉันต้องการ อยู่กับความเหงามานาน มันทรมาน เหมือนอยู่บนทางแสนไกล ก่อนมันจะสายเกินไป ทุกลมหายใจ เหมือนอยู่เพื่อรอใครสักคน อยากจะขอปาฏิหาริย์ขีดชะตาชีวิตฉัน